สวัสดีครับ
อ้าว พ่อหนุ่มรูปหล่อนี่หว่า เอ็งมาทำอะไรครับ
มาซื้อกล่องรีเลย์ไฟเลี้ยวครับ
กล่องนี้
ครับ
กล่องรีเลย์ไฟเลี้ยว
โอ้โห อ้าว เดี๋ยวเอาไปเอามาทีมงาน
โอเค
ใช่อย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
เออ อ่ะ โอเค อ่ะ
เท่าไหร่ครับ
ก็อันนี้อัน 80 บาท
นี่ครับ นับมาแล้วครับ
เฮ้ย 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 ว้า ครบจริงไหมเนี่ย
ไปเติมเตียนมาเมื่อกี้
<laughs> ไปแย่งทานงานอะไรมา
งานศพครับ
โอ้ว้า
รายการ รายการ
สงสัยเอ็งแย่งเขาหมดเลย คนอื่นสู้เอ็งได้ไหมนี่
<laughs>
ไอ้หนุ่ม เอ็งมั่นใจว่าครบไหมครับ
ครบครับ
เพราะว่าอะไร
ครับ
เนี่ย มั่นใจว่าครบนี่
ครบครับ จอดนับเมื่อกี้ครับ
<laughs> ก่อนจะซื้อเอ็งจอดนับก่อนนี่
ครับ
โอเค
Thank you.
สุดยอด สุดยอด เอา เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม ครับ
วันหลังมาขออะไรเด้อ